ดีครับอยู่ในรายการ DCDD Game นะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม Attack on Titan นะฮะ ก็อัปเดตใหม่ ตอนนี้ก็เล่นกับน้องอยู่น้องเบล
จากรายการ
อัปเดตเป็น จากรายการอะไรไม่รู้ว่าแม่งเปลี่ยนบ่อยใช่ไหม
จากรายการแคลิไทยเกมเมอร์
อ้าว
มาไปลุยเลย แล้วก็ต้องจดจำชื่อในเกม
ก็นี่คือ อันนี้คือ <laughs> ไม่เอาอย่าให้ดูชื่อเลยมันเทพเกิน คือว่าเกมนี้แม่งอย่างกระตัวฮะต้องฆ่าไททันให้ได้ก่อนแล้วแถมอัดคลิปแม่งอย่างแรงฮะแม่งยิ่งฟันยากชิบหายเลย
ตูม
ถามคุณเบลดิปกติผมไม่กล้าขนาดนี้ฮะ
เอาก็มันอัปเดตใหม่มันไททันมันฉลาดขึ้นนะ
อุ้ย ไม่ใช่หมายถึงว่าเวลาไม่อัดคลิปเนี่ยมันไม่กล้าขนาดนี้ ไม่อยาก
ไม่ทำไมฟันหลังคอแล้วมันไม่ตายอ่ะ
กระตุกอะ
เอา
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวแก้แค้นให้
จะโชว์ เดี๋ยวจะดูไอ้นั้นให้นะฮะ จะแบบมาบอกว่ามันมีอัปเดตอะไรใหม่บ้าง ก็จะอัดคลิปแป๊บเดียวไม่นานมากฮะ
แหลกอะพี่ดีเจ
ถือว่ามันเป็น special ของ Attack on Titan คลิปนี้เลย
พี่ดีเจมันแหลก
ก็ว่าได้ ก็มี เลือดสีเลือดมาใหม่ แล้วก็ สามารถ reload item ได้ตรงนี้ก็เป็น reload พวกแก๊สสมมติหมดมาเติมเดินอยู่ตรงนั้น
ครับ
นั่นไงน้องมา แล้วก็สามารถ reload ได้
ซัพพลายไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละนะก็เหมือน supply นะฮะ นั่นแหละ
มันแหลกอะ
แล้วก็มีอัปเดตอ่ะฮะ
เดี๋ยวขอเซิร์ฟแป๊บนึงนะ
แล้วก็มีอัปเดตใหม่ คือ map เมืองเปลี่ยนไปแล้วก็ไอ้ไททันพวกนี้เนี่ยไม่เกรียนขึ้นเยอะ แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปยืนอยู่ตรงข้างๆตัวมันให้ดู มันจะแดกไม่ก็เงยผมครับนั่น นะถ้าโดนจับมันก็มีคำว่าตายเนี่ยอย่างเงี้ย แต่คอยดูเวลาถ้ามันกินใหม่ นะถ้าใครเล่นเทพเนี่ยผมจะให้ดูนะ
นี่เดี๋ยว หลังจบคลิปนี่เดี๋ยวผม
ใช้เป็นภาษากันก็ได้
หลังจบคลิปนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู
Abby Normal
คุณ ดีซีจีครับ
Abby Normal โอ้ยชิบหายครับ เปลี่ยนแมปพี่โอ้โอ้ยแท็บ
คุณดีซีจีครับ
ครับโอ้
หลังจบคลิปนี่เราจะมีคลิปของเพลง Attack on Titan ของใครของคุณมอพอนะครับให้ดู เป็นอะไรอะเป็นคล้ายๆแบบทำด้วยเกมเป็น OP 2ครับเป็นเพลงครับ
ขอไม่อัพลงได้ไหม
เดี๋ยวส่งคลิปมาให้ตูเดี๋ยวกู render เองแล้ว render แล้วส่งให้เอง
ไม่เอา ขี้เกียจ ครับผมใช้ภาษา
เฮ้ย fail to connect อะเข้าเซิร์ฟไม่ได้
ก็ยังไม่ได้เปิดเซิร์ฟครับ
จะ
ก็กำลังมาถ่ายอยู่ใน โหมด Abby Normal ให้ดูนะว่ามันไททันมันเทพขนาดไหน นะฮะ ก็เนี่ย
เอางี้งั้นเดี๋ยวพี่ดีเจ ทิ้งไว้ description แล้วกันในเพลงเนี่ย
นั่นแหละพี่ทำอย่างนั้นเลย แต่ผมจะให้ดูไม่ไททันแถวนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เครียด ก็นะฮะ
อืม
ไปเลยไปดูกันเลยไป นะฮะเนี่ยมันกระโดดได้นะมันกระโดดได้ไหมครับ มันกระโดดได้
กีตาชากาโน
มีกาโต้อะไรอยากกินกากาก็ไม่อยากบอก
กาโตะ
อยากกินกาโต้อ๋ออยากกินกาโต้
เปิดเซิร์ฟยังเนี่ย
นะฮะแต่ถ้ามันกระโดดได้แงบตาย
เปิดเซิร์ฟยัง
เครียดเลยกันเลยทีเดียว
อย่าบอกนะยังไม่ได้เปิด
โอเคฮะสำหรับ การรีวิวไททันก็มีเพียงเท่านี้นะก็เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูหนึ่งตา ไหมอย่างกลางครับมาถึงก็ อย่าดูเกือบตายนะครับ
อืม
เทพแงมไปแล้วฮะ ก็ขอจบการ อาชีพเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ